สวัสดีค่ะ ช่อง Channel Mint ten Coin นะคะ วันนี้มิ้นกับเฮียนะคะ อยู่ที่ตลาดบำรุงเมืองค่ะ เป็น foodcourt เปิดใหม่นะคะ อยู่บนชั้นสามห้างดิโอลด์สยามค่ะ
กินแล้วคอยดูค่ะ
ใครที่ไม่ได้มาดิโอลด์สยามนานๆนะคะ แวะมากันได้เลยนะคะ เขาทำใหม่แล้วนะคะ เปิดใหม่ได้เดือนกว่าๆนะคะ มี foodcourt อาหารเพียบเลยค่ะ แบบเพียบๆจุกๆนะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ารสชาติอาหารที่นี่เขาเป็นยังไงนะคะ อาหารหลากหลายมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดพะโล้นะคะ ร้านอาหารสไตล์จีนก็มีนะคะ หลากหลายมากๆเลยค่ะ อันนี้มินนะคะ ตั้งใจจะมากินผัดไทยนะคะ
ผัดไทยผัดไทย
เพราะดูจากรีวิวคนอื่นๆนะคะ
นี่ข้าวแกง ข้าวแกงยังน่ากินอ่ะ
ส่วนอันนี้เป็นข้าวแกงนะคะ น่ากินมากๆ แต่มินตั้งใจจะมากินผัดไทยค่ะ
เอาผัดไทย
ก็ได้ได้ร้านนี้นะคะ ผัดไทยสามยอด สั่งเป็นผัดไทยห่อไข่นะคะ แล้วก็เฮียก็มาสั่งร้านนี้เพิ่มนะคะ เป็นร้าน อาหารหลากหลายเลยนะคะ
เถียงจริง
นานๆมิ้นกับเฮียนะคะ เราจะได้เดินทางมาเที่ยวนะคะ เพราะส่วนใหญ่ก็อยู่กันแต่บ้านนะ วันนี้ได้ออกมา เที่ยวถึงดิโอลด์สยามเลยเฮียสั่งเป็นข้าวผัดหม่าล่านะคะ
ไม่ใช่ข้าวผัด
น่ากินมากๆเลยค่ะ อันนี้เขาก็กำลังผัดอยู่นะคะ
ข้าวน่ากินหลายอย่างมากข้าวไข่กุ้งข้าวไข่เจียวข้าว
ร้านนี้มีอาหารเจอาหารมังสวิรัติด้วยนะ
เนาะ ร้านนี้ดู
แต่มิ้นกับเฮียเราเลือกเป็นอันนี้เลยค่ะข้าวผัดหม่าล่าชื่อแปลกมากเลยนะคะ
ร้านนี้ มีอะไร อันนี้ดู อันนี้ดูน่ากินมาก
แล้วก็ไม่เคยกินหม่าล่าในข้าวผัดเลย เลยลองดูค่ะครั้งแรกนะคะ
นี่เขาบอกอยู่ว่าร้านนี้เขามีอาหารมังสวิรัติแล้วก็เจขายด้วย
เขาผัดได้หอมมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่
เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมากๆ ข้าวผัดหม่าล่าเบคอนค่ะ
ย่า
น่ากินสุด
ย่า
ๆ ราคาไม่แพงนะคะ
ไป
จานนี้ แปดสิบบาท แปดสิบบาทคือราคาทั่วไปเลยค่ะ หอมมากๆ
อร่อยไหม อร่อยมาก
อยากจะบอกว่ามิ้นลองชิมแล้วนะคะ ความรู้สึกคือเหมือนเอาผงหม่าล่าหรือพริกหม่าล่านะคะ มาผัดในข้าวผัด แล้วคือมีกลิ่นหอมกระทะขึ้นมา กลมกล่อมมากไม่เผ็ด รสชาติกำลังดี คือแบบอร่อยเลยนะคะ ขาดก็แต่ลืมเติมน้ำปลาใส่ไข่มาก็แค่นั้นเอง แต่ตัวข้าวคือไม่ต้องเติมอะไรแล้ว ไม่ต้องบีบมะนาวด้วยนะ อร่อยมากๆ แปดสิบบาทคือเลิศค่ะ ไม่คิดว่า foodcourt เปิดใหม่ของเขานะคะ รสชาติจะดีมากๆจริงๆค่ะ เต็มสิบให้เก้าเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ แล้วก็ผัดไทยห่อไข่ของมิ้นนะคะ
หนูว่าถ้าเขาทำอร่อยไม่ต้องบอก
ห้าสิบเก้าบาท รวมถึงปอเปี๊ยะสดของเฮียนะคะ สี่สิบบาท ถูกมาก
อีก อร่อยแบบไม่ต้องใส่ไอ้นี่เลยเหรอ
นี่เฮียยกนิ้วให้เลย
เหรอ
เฮียบอกผัดไทยออกไปทางหวานนะคะ แต่เป็นหวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะ ขาดก็แต่ลืมใส่พริกมาแค่นั้นเอง
ใช่ป่ะถ้าเติมพริกนิดนึงคือเด็ดเลย
แล้วมินชอบกินรสนี้ด้วยนะคะ ผัดไทยหวานแบบกลมกล่อม ห้าสิบเก้า บาท ถือว่าราคาดีมาก
ทำไมหน้าฟินมากหน้าแบบว่าบู
แล้วเขาผัดเส้นได้กลมกล่อมมาก อันนี้ไม่ได้อวยธรรมดานะ คืออร่อยจริง
คือเติมพริกนิดนึงคือเด็ดเลย
นี่ของอร่อยทุกอย่างอ่ะ
บีบมะนาวเติมพริกนะคะ ก็คือจะได้รสเปรี้ยว
ใส่มะนาว
และถ้าเติมพริกป่นก็คือ
ไม่เดี๋ยวไปเอา มันมีถ้วยเปล่าวะ
เยี่ยมเลยค่ะ เต็มสิบค่ะ
นี่เธอเอานี้ไปดิ
จานนี้เต็มสิบเลยค่ะ ให้สิบเต็มสิบ สังเกตได้คือมิ้นกินไม่หยุดค่ะ
นี่ อ่ะ กินซะ
เฮียได้เกี๊ยวน้ำมาเพิ่มนะคะ บอกอยากซดอะไรร้อนๆ
เป็นไง
เชงมาก
เชงมากคือ
เชงมากมัน
เฮียบอกเชงมาก เชงในที่นี้คือกลมกล่อมไม่หวานเกิน
ไม่ต้องปรุงเลย นี่ปรุงมาบ้างไหมอ่ะ
แล้วก็ไม่จืด
โอเค
กลมกล่อมแบบกำลังดีไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเพิ่มค่ะ
โอ้
อันนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ เดินมาดูรอบนอก
อันดูสวยอะ
มีร้านซูชิสิบฟรีหนึ่งมีโต๊ะให้นั่งทานด้วย
ร้านนี้ผัดไทยด้วยนะส้มตำ
อันนี้ร้านรอบนอกนะคะ
เออโอ้ยเต็มร้านอีกแล้วคน
ร้านส้มตำร้านตำแซ่บนะคะ
จะนั่งตรงไหน
คนเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ดิโอสยามนะคะ ชั้นบนคือตั้งแต่สร้าง foodcourt แล้วก็มีร้านอาหารเพิ่มนะคะ คือคนเยอะมากๆจริงๆค่ะ เสร็จจากนั้นนะคะ เราก็เดินออกมาข้างนอกของดิโอสยามนะคะ จะมีวัดจีนอยู่ตรงข้ามกับดิโอสยามเลยค่ะ ชื่อวัดทิพยวารีวิหารนะคะ หรือวัดมังกรเขียวนะคะ เจ้าพ่อมังกรเขียว ครั้งแรกค่ะ ไม่เคยมา เฮียดูจากในเน็ตนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามกับดิโอสยาม คือใกล้ๆกันเลย
อ่ะ
เราออกจากห้างเราก็เข้าวัดได้ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ซุ้มประตูเขาก็จะเล็กๆนะคะ เดินไปนิดเดียวค่ะ ไม่เยอะนะคะ ไม่ไกล เดินไม่เมื่อยนะคะ
เฮียลอง
นิดเดียวก็ถึงวัด ระยะทางซอยไม่ลึกมากค่ะ และระหว่างทางก็มีของขายของกินเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีร้านลักษณะเหมือนอยู่ในคลองถมนะคะ นี่นะคะ มีร้านเหมือนของเก่าของโบราณนะคะ ตอนแรกมินก็นึกว่าตรงนี้เป็นคลองถมด้วย
เป็นคลองถมด้วยไหมเฮีย
แต่ไม่ใช่นะคะ เฮียบอกไม่ใช่ แค่ลักษณะคล้ายๆแค่นั้นเอง เลี้ยวขวาค่ะ เดินเข้าซอยมาไม่ลึกนะคะ ไม่กี่เมตรนะคะ ไม่ถึงกิโล นี่ค่ะวัดเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่เคยมาค่ะทั้งคู่ ดูจากในเน็ตนะคะ ตามมาจากในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าวัดนี้แก้ปีชงได้นะคะ หรือถึงแม้เราไม่ได้ชงนะคะ ก็สามารถฝากดวงกับเทพเจ้าได้ ด้วยใช้วิธีเดียวกับคนที่เกิดปีชงนะคะ วันนี้ที่มานะคะ เพราะว่าเฮียเกิดปีชงพอดีนะคะ ในปีนี้นะคะ ส่วนมิ้นไม่ชงนะคะ แต่ว่ามิ้นก็มาฝากดวงกับเทพเจ้านะคะ มีให้เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ภายในวัดสวยมากแล้วก็ร่มเย็นมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบายแบบว่าสบายร่มรื่นมากนะคะ ปีชงชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ พร้อมกับหาธูปหาเทียนนะคะ มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่นะคะ มินต้องไหว้ตรงนี้นะคะ เฮียบอกนั่งแล้วสบายใจค่ะนั่งได้นะคะ
นั่งด้วยเหรอ รอเหรอ ค่อยรอเหรอ
นั่งรอสวดมนต์ได้เลยค่ะ
แค่ให้มันเย็นเย็นเย็น
ไม่หนูไม่เห็นคาถาอยากท่อง
จะมีคาถาติดอยู่ข้างหน้านะคะ
งั้นเดี๋ยวรอให้เขาออกมาก่อนค่อยถาม
เออ เบอร์อะไรคะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง อืม ดีไหม ของเธอแหละ ของเธอเบอร์หนึ่งเหรอ วสันต์วสันต์ปี ปีใหม่ฟ้าคำรามพายุพัดโบก
ปีใหม่ฟ้าคำราม
ทั่วถิ่นล่า มังกรผงาด พยัคฆ์ตื่น หนุนช่วยประชาชี
สุขสม
สุขาลม
สิบสี่
สิบสี่อะไร หกสิบสี่
สิบสี่อ่ะเบอร์อะไรนะ
ใช่ไหมดูดิหกสิบสี่ไหมเฮีย
ใช่หกสิบสี่
ผิดเป็นครู จงจำไว้ บทเรียนสอนใจอย่ามองข้าม หากไม่สำนึก ว่าทำชั่ว เคราะห์ร้ายมาเยือนมิช้านาน
ทำดีไม่เป็นไร
ต้องหัก
อิ่มเอมใจไหมคะ
ทำใหม่
อืม
ยิ่งลูกชายเนี่ยยิ่งไม่สอนนะบอกมันมันทำจริงๆมันไม่บอกแล้วมันไม่ให้ดู
ที่นั่งเต็มเลย
อันนี้มันก็เขียนเขียนแค่ปุ๋ยใช่ไหม
ก็มีคน นั่ง
เออ
อ่าอ่า
เออไม่เป็นไรเดี๋ยววางวาง
อันนี้จะแก้ไหม
ไม่ต้องแก้ไม่ต้อง
ไม่สบายโอเคเอาตามนี้นะเรียบร้อยค่ะ
ใครจะตามมาก็ตามมาได้เลยนะคะ
สวยข้างบนอ่ะ
วัดทิพยวารีวิหารนะคะ
ใช่สวยมาก
หรือวัดเจ้าพ่อ
โอ้โห
ลงมาเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยกำแพงอ่ะ
มังกรเขียวค่ะ
โอ้
สำหรับวันนี้มิ้นกับเฮียไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ติดตาม mint ten coins ด้วยนะคะ
รู้สึกรู้สึกสงบมากเลยแบบว่าแบบ มัน
เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมในวันต่อๆไปจ้าสำหรับวันนี้นะคะ
ไม่ ในหลวงมาทำพิธี
ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
มาไหว้พระ
เบอร์ไว้สมมติพุทโธเบอร์สมมติ